สวัสดีค่ะ ชื่อวิภาวรรณตุลัดนะคะ อายุ สี่สิบสาม ปี อยู่บ้านปากแรด อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ตอนนี้อาชีพทำนาค่ะ เป็นเบาหวานมานาน นานค่ะ แต่ไม่ ไม่ได้ตรวจ เพิ่งตรวจเจอก็รู้ว่าน้ำตาลสะสม สิบเอ็ด แล้ว เข้ารักษาตัวที่อนามัยปากแรด แล้วรับยากิน เช้าเม็ด เย็นเม็ด มีหมอท่านหนึ่งบอกว่าแขกเข้าโรงเรียนเบาหวานไหม ก็ตกลงเข้าโรงเรียนเบาหวาน พอได้เข้าโรงเรียนเบาหวาน ก็ไปรู้จักกับหมอเปิ้ล หมอแขก หมอภูวดล ได้แนะนำการกินอาหาร ว่ากินอย่างไร เราต้องดูแลสุขภาพอย่างไร เบาหวานเราถึงจะลด แต่นี้ก็ไปได้คำแนะนำจากหมอเปิ้ล หมอเปิ้ลบอกว่า อ่า ข้าวโพดฝักนึงจะเท่ากับ อ่า ข้าวหนึ่งทัพพี ถ้าเรากินข้าวโพดเราก็ไม่กินข้าว โดยการที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลให้น้อยลง เปลี่ยนพฤติกรรมการกินจากเราเคยกินเยอะๆ เราก็หันมากินน้อยๆ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากการกิน เราจากน้ำหนักตัว เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด ตอนนี้เหลือ หกสิบเจ็ด น้ำหนักตัวลดไป สิบเอ็ด โล ความร่างกายของเราก็คล่องแคล่วขึ้น จากเคยที่อ้วนแล้วทำอะไรล่าช้า เหนื่อยง่าย ขาแตก เดี๋ยวนี้ร่างกายของเราจากน้ำหนักลดไป เราก็ทำอะไรกระฉับกระเฉงขึ้น ไม่อืดอาด ไม่เหนื่อยง่าย น้ำหนักลดไป สิบเอ็ด โลนี่เปลี่ยนแปลงร่างกายเราทำให้เราสุขภาพแข็งแรงขึ้น เช้าเราออกกำลังกาย แล้วทานอาหารให้ ให้เหมาะสมกับร่างกายของเรา ถ้าเราหิว ส่วนมากหนูจะกินไข่ ไข่ต้ม หมอบอกว่าไข่ต้มกินได้ถึงวันละแปดฟอง เช้าหนูกินสอง กลางวันสอง เย็นสอง ถ้าหิวช่วงระหว่างมื้อก็กินน้ำ กินน้ำแทน สมมุติว่าเรากินข้าวเช้า เจ็ดโมงถึงแปดโมง พอเก้าโมงสิบโมงเราหิวเรากินน้ำ ตอนแรกก็อาจจะไม่ชิน พอนานๆเข้าเราก็จะชินกับพฤติกรรมที่เราทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เราก็จะไม่หิว ถ้าเราหิวเราก็กินน้ำ แต่ระหว่างมื้อเนี่ยเราอย่ากินของจุกจิก เพราะเรากินของจุกจิกจะทำให้ เอ่อ น้ำตาลเราอะไรนะ ภาวะดื้ออินซูลินเราไม่ค่อยลง ตอนนี้ อ่า ระยะเวลา สาม เดือนจากน้ำตาลสะสม สิบเอ็ด ตอนนี้เหลือ หกจุดหก น้ำตาลสะสมหนูเหลือ หกจุดหก อืม ที่เข้าโรงเรียนมานี่ดีมากๆเลยค่ะ อยากขอบคุณโรงเรียนเบาหวานที่ช่วย แนะนำพฤติกรรมการกินการควบคุม ว่ากินอย่างไรเบาหวานเราถึงลด แล้วหนูไม่ต้องกินยาแล้ว หนูกินยาแค่เดือนเดียว แล้วหนูก็คุมมาได้เรื่อยๆ ตอนแรกคิดว่าเบาหวานน่ะมันหายไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ พ่อแม่เป็น ปู่ย่าตายายก็เป็น หนูก็คิดว่าต้องกินยาตลอดชีวิต แต่พอหนูได้มาเข้าโรงเรียนปุ๊บ หนูก็รู้เลยว่าเบาหวานมันสามารถหายได้ภายในระยะเวลา สาม เดือน น้ำตาลสะสมหนูลดเหลือจาก สิบเอ็ด เหลือ หกจุดหก หนูคิดว่ายังไงก็หายได้ เพราะว่าหนูจะทำให้ได้เหลือ ห้าจุดหก หรือ ห้าจุดเจ็ด นี่แหละที่จะไม่เป็นเบาหวาน อยากฝากเพื่อนๆที่เป็นเบาหวานนะคะ ตั้งใจ เราตั้งใจแล้วเราก็จะ อ่า มีความมุ่งมั่นแล้วจะสำเร็จ ว่าเราต้องทำได้ เราอย่าไป โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว อดไม่ไหว หิว อะไรอย่างเงี้ย มันหายได้ เชื่อนะคะ ว่าทุกคนทำได้ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณ อ่า หมอภูวดล หมอแขก หมอเปิ้ล และพี่ๆ โรงเรียนเบาหวานทุกคนที่ให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการกินอาหาร การคุมอาหาร ต่อไปจะทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ